เซตด้วยกันค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งค่ะ
กรรมการตัดสินยากเหลือเกินนะครับปีนี้ สวยทุกขบวนนะครับ แต่ขบวนนี้มาแปลกนะครับ มีการแปลงขบวน อุปกรณ์การแสดงนี่ เต็มพิกัดเลยครับโอ้โหสวยงามมากครับ
คณะกลองยาวของเรานะคะ ก็มีการร่ายรำเช่นกันนะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะตำบลไทยผลา
ตอนนี้บ่ายสองกว่านะครับนักแสดงนางรำยังยิ้มนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ยังยิ้มสวยงามนะครับยิ้มพิมพ์ใจ เสื้อ สีสันสดใสนะครับ สบายสีเหลืองนะครับเสื้อลายดอกสีเหลืองกับผ้าไหมนะครับ งดงามครับ ตอนนี้นะครับ คณะกรรมการที่แทรกตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่ม นักท่องเที่ยวนะครับกำลังบันทึกภาพเพื่อนำไปเป็น วี อาร์ นะครับ บันทึกรอเลยครับ <laughs> เพื่อจะดูรายละเอียดนะครับ เนื่องจากมันสูสีกันเหลือเกินนะครับ กรรมการคงลำบากใจน่าดู นะครับ โอ้โหงดงามครับ <laughs>
เพณีตั้งแต่เก่า
ลืมเอาพารามาให้
ล้อกันมากันแต่ก่อนเป็นคำสอนผู้เฒ่าเว้า
โอ้สวยงามครับ
เป็นคำสอนผู้เฒ่าเว้า
แม้จะเป็นขบวนรองสุดท้าย
เพิ่นพาสร้างดอกต่อมา
โอ้ แต่ก็สุดยอดนะครับนี่ยังสดใส เหมือนขบวนเช้าๆนะครับ งดงามเหลือเกินครับ ผู้ชมก็ไม่ไปไหนเลยครับนี่
เว้า เรื่องประเพณี
โอ้ปักหลักนะครับ
นะเพณีตั้งแต่เก่า
โดยเฉพาะพอนัตยานี่ มาแต่ตีห้ายังไม่ลุกเลย
ล้อกันมาตั้งแต่ก่อนงานปลาไหลตั้งแต่เขา เพิ่นพาสร้างดอกต่อมา
โอ้งดงามครับงดงามมากครับ
ท่านเอ๋
ยังสดชื่นเหมือนตอนเช้าๆเลยครับ
ย
ลมเย็นมาด้วย
เขาหอมมาเลนี ทุ่งกุลาอันกว้างใหญ่ หาใบงามดอกเลิศลำ วัฒนธรรมอันล้ำค่า
การอ่อนช้อยนะครับ สังเกตนิ้วมือนะครับ
ชาวไผ่ขลาร่วมสืบสาน
นิ้วมือจะงอนนะครับ
เป็นตำนานเมืองสรินเฮา
กว่าจะเป็นแบบนี้ได้นี่ไม่ธรรมดาครับ
ท่านเอ๋
สุดยอด
ย
เอาคุณยายมาแต่ไสครับคุณยาย <laughs> โอ้คุณยายได้ที่แล้วครับนี่ บรรยากาศมันพาไปครับเต็มที่เลยครับ อ่า ครับสุดยอดครับ โอ้คุณยายนะครับมีความสุขครับ แดดร่มลมอ่อน นะครับ อ้าวมาแล้วเพลงเร็ว เออ
ให้ว่ามันมีสารสาวผ่าจุงแขนเพิ่นมาเบิ่ง
โอ้โห
เสียงของยาแต่ดูจะแตกไม่สิสองเลยละไหนพี่น้องเอ้ย
ขบวนท้ายๆยังคึกคักเหมือนขบวนแรกเลยครับ โอ้โหครับ สุดยอด เสื้อผ้านี่มันส่งจริงๆนะครับเสื้อผ้ามันสีสดใสนะครับ พอลำออกมาเพิ่มรอยยิ้มเข้าไปนี่ โอ้โหติดตรึงนะครับ เออสวยครับเสื้อแบบนี้สวยครับ เออครับ โอ้สุดยอดครับ ไผ่ขลามาดีนะครับ นายก นายเฉลิมชัยคานศรีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขลานะครับท่านนายกโอ้โห ปีนี้มาดีครับ สวยสดงดงาม ที่ท่องเที่ยวสำคัญของไผ่ขลานะครับ ทะเลสาบน้ำจืดนะครับ อยู่บ้านโพนม่วงเนาะ นะครับ ถือว่าเป็นที่ดึงดูด นักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาวนะครับเสาร์อาทิตย์นี่ครับนักท่องเที่ยวจะเต็มนะครับ จะไปนั่งแพทานอาหารเนี่ยต้องสั่งจองก่อนนะครับทะเลสาบน้ำจืดไผ่ขลานะครับบ้านโพนม่วง นะครับ โอ้โหนะครับนี่ โอ้นะครับ นี่ นี่คือเอกลักษณ์ ของอำเภอชุมพลบุรีนะครับข้าวหอมมะลินะครับ ทางไผ่ขลาได้สื่อออกมา อันนี้ต้นอะไรครับ ต้นหอมนะครับนี่ <laughs> การถอนกล้านะครับโอ้โห ครีเอทีฟมากเลยนะครับนี่ โอ้โห โอ้ถอนกล้าเสร็จแล้วก็มาดำนา มาดำข้าวหอมมะลินะครับ Jasmine Rice of ชุมพลบุรี the best quality of Jasmine rice in the world โอ้ดำแล้วมา มาเกี่ยวครับนี่รวงข้าวสีทองทุ่งกุลา ไผ่ขลาดินแดนทุ่งกุลาทะเลสาบน้ำจืด โอ้โห ถือว่า ทำการบ้านมาดีครับ สุดยอด องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขลาร่วมใจสามัคคีรักษาไว้วัฒนธรรม โอ้โหนะครับนี่ สื่อออกมาทางกระบวนรำนักการแสดงครับ มีการหว่านข้าวเปลือกลงนา ข้าวโตแล้วก็ถอนนะครับถอนไปก็ดำ ดำเสร็จก็เกี่ยวนะครับก็คือแสดงออกถึงวิถีชีวิตของชาวชุมพลบุรีและ ตำบลไผ่ขลานะครับ สุดยอดครับ ชาวต่างชาติมาเห็นนี่เขาจะเข้าใจโดยปริยายนะครับ เข้าใจโดยไม่ต้องอธิบายนะครับ ว่าความโดดเด่นของไผ่ขลา คือข้าวหอมมะลินะครับ โอ้โห ความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศครับโอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้ขนาดกระบวนรองสุดท้ายนะครับยังสร้างความคึกคักได้ขนาดนี้ อ่ะยังไม่หมดครับ ยังมีของแถม
ฉันมีขึ้นมีลงวงดุริยางค์ของเฮาคือกันเมื่อนี้พวกลูกหลานนำผลงานมาฝากตอนทุกคนมาม่วนใจพอจริง ตอนนี้ก็ให้เฝ้าชมน้ำดำทุนคำที่ชมดอกไม้งามงาม ขอบคุณ คงได้เวลาที่จะให้น้ำทุ่มกันไปเมื่อเขาชาวไทยคาลาได้มาหัวมาบุญบ้าน
<laughs> จะร้องขายข้าวได้เยอะนะครับปีนี้
สืบเขาสืบสานต่อสืบทอดวัฒนธรรมเก่าเก่าประเพณีความแต่ขอบุญบ้านเฮา
ได้กิโลละเท่าไหร่กันครับ อ่าผมโชคดีนะครับคุณพ่อได้สิบเอ็ดบาท
มวนเสื่อนโหแซ
<laughs>
ว
เอ่อผอ.วิทยาศักดิ์เนี่ยท่านนาเยอะครับนาเป็นร้อยไร่นะครับ <laughs> ได้เท่าไหร่ครับกิโลเท่าไหร่ครับ โอ้ได้หลายกว่าผมอีก
ครับกลองยาวมีการโชว์
เออ
โชว์สเต็ปต่อตัวนะครับ
เออ โอ้ท่าน
ไปแล้วนะครับ
ท่านนายก
ต่อตัวกรองขบวนกลองยาว
ท่านนายกเฉลิมชัยคานศรีท่านมาคุมเองเลย นะครับโอ้สุดยอดแห่งผู้นำครับ
ขอให้มีความสุขล้นความจนให้หนีห่างไปทางไหนก็ให้พอ
โอ้กองยาวมีผู้หญิงด้วยครับเออ
คนย้อยองดอกเสือนซอง
หน้าตาสะสวยครับ
อันเอ อ
กองยาวมีผู้หญิงด้วยต่อตัวอู้
ขอโบกมืออำลาลาแล้วนะพี่น้องทุกคนพวกเขาชาวไทยคาลา
โอ้โห ห้ามเลียนแบบนะครับลูกๆนักเรียน
ขอจำจอจำลาจากไกล
นะครับอันนี้มาจากความสามารถและการฝึกซ้อมนะครับ
เอาละมีโอกาสหน้าสิกลับขึ้นมากัดเขียนหัวกันสิมาเยี่ยมมาทุกท่านพบกับผลงานสวยงามประทับใจกองยาวให้เราพูดลงไม่ฝากไว้ในใจพี่น้องทุกคน
อ่า จะโชว์ป้ายแล้วครับ จะโชว์ป้าย โอ้โห
เพื่อนฝรั่งผู้ใต้น้องไม่ฝากไว้ในใจ
เดี๋ยวศรีนรงค์จะไปทำเป็นพิธีเปิดครับ นี่จะทำแบบนี้เลยครับโรงเรียนบ้านศรีนรงค์
พี่น้อ
<laughs> จะเอาสูงกว่านี้อีกครับ
งทุกคน
มวลซืนโฮเซลโอ้ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับโอ้โหท่านเฉลิมชัยคานศรีครับ นำทีม อบต.ไพขลาครับ สุดยอด สุดยอดครับไพขลาครับ
ตามหา ทั่วงานก็บ่เห็น
โอ้โห
น้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นได้
แม่ ถึงจะเป็นขบวนท้ายๆแต่สร้างความคึกคัก
สอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชาย
ได้ยังกับขบวนแรกครับ
ทำให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมา
กรรมการนี่ปวดเทศนะครับนี่
ตานพี่สีน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปถึงชิงช้าก็ยังแนมหา
ไม่รู้จะให้ ขบวนไหน ถ้าเป็นผมเนี่ยงานคือกันเบิดเนาะ
บ่พอเจ็บใจและเด้จังว่าอย่าเสียนะแต่แค่จะรอดอกว่าอยากเห็นพักตาพออายมาน้องให้น้อยอยู่ข้างเด้อ
ให้ผมเลือกเลือกไม่ถือ นะครับ โอ้นักร้องก็เสียงดี
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้ออะเด้งเด้งอะเด้งเด้ง
เออ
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 อะเด้งเด้งอะเด้งเด้ง
โอ้ผู้ชมนี่เหนียวแน่นมากครับ ไม่ไปไหนเลย นะครับเหนียวแน่นมากครับโอ้โห ปรบมือให้อีกครั้งนึงคร บไทยขลา ท่านนายกเฉลิมชัยคานศรีครับ และทีมงานสุดยอด โอ้ท่านมาดูเองครับท่านนายกครับโอ้สุดยอดเลยครับ ชื่นชมครับทีมงานไผ่ขลานะครับสุดยอดครับคุณนายครับสุดยอดครับโอ้โหเยี่ยมเลยครับ ขอให้โชคดีครับ โอ้คึกคืนครับ กองยาวมีผู้หญิงด้วย โอ้โหทีมงานไผ่ขลาคึกคักครับ เอาเหนียวแน่นครับเสื้อเหลืองเต็มเลย
รถสวยงามรถและรถวิถีชีวิตของชาวตำบลไพขลานะคะ เขาบอกว่าปราสาทข้าวหอมมะลิหลอมรวมเป็นเอกลักษณ์ของตนเองไม่เหมือนชุมชนอื่นแน่นอนค่ะทุกท่านมีเพราะว่ามีกลุ่มหลากหลายชาติพันธุ์ทั้งเขมรส่วยลาวนะคะ แต่ทั้งทุกคนนะคะก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขเช่นกันค่ะ ซึ่ง เขาจำลองเป็นเรือพระที่นั่งค่ะทุกท่าน เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณจำลองค่ะ ตามมาด้วยนาคหรือพญานาคและฉัตรข้าวทั้งห้าชั้นค่ะ เทพีประจำรถนะคะ นางสาวพกามาศโสภาแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยตามสมัยค่ะ โดยลวดลายที่ใช้ประดับตกแต่งรถนะคะ ก็จะมีลายกระหนกก้านขด ลายบัวคว่ำบัวหงาย ลายหน้าสิงห์ และลายเชิงค่ะ สำหรับขบวนประเพณีแสดงวิถีชีวิตของชาวตำบลไพขลาที่ทุกท่านได้ชมอยู่ตอนนี้นะคะ จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสานนะคะ ที่ปฏิบัติต่อกันมาอย่างช้านานนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นตำบลไพขลาเลยค่ะ ประเพณีถัดไปนะคะ
ท่านผอวรพจน์นะครับ สร้อยจิตนะครับท่านผู้อำนวยการวรพจน์สร้อยจิตและทีมงานโรงเรียนบ้านโพนม่วงนะครับอาสารมาหน่อยลูกร้อนสารมาหน่อยเร็วเอาเอาเอาเร็วเร็วเร็วเข้าเออเออนะครับ ท่านผอวรพจน์สร้อยจิตนะครับจากบ้านโพนม่วงรองเทพศิริ นะครับ
ถัดไปนะคะ เป็นประเพณีเข้าพรรษาค่ะ ถ่ายทอดโดยโรงเรียนบ้านขามโพนทันค่ะ
โอ้ท่านผอมายืนอยู่ไหนไหนท่านผอสมเกียรติ
ท่านผอสมเกียรติบุญล้อมนะครับ
โพล้อมนะครับมายืนให้กำลังใจตั้งแต่เมื่อวานนะครับนี่
ยืนให้กำลังใจ วันนี้ท่านจะมาถ่ายทอดคลิปเดียวลง TikTok ลง
โอ้นะครับ
YouTube ท่านด้วยนะครับ
อ่าลง YouTube นะครับท่านมาเองนะครับนี่โรงเรียนติดถนนนะครับนี่ เออ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับนี่ <laughs> ท่านผอสมเกียรติและภริยานะครับของท่านมายืนให้กำลังใจนะครับ
ครับนักเรียนโรงเรียนบ้าน
เรียนบ้านโพนม่วงโอ้ไม่ใช่ขามโพนทันนะครับ
ขามโพนทันครับ
ประเพณีถัดไปค่ะ ประเพณีลอยกระทงค่ะ ถ่ายทอดโดยโรงเรียนบ้านไผ่ขลา
โรงเรียนบ้านไผ่ขาท่านผอ
ท่านผอโกวิท
โกวิทศิลานีนนะครับท่านผอโกวิทศิลานีนจากไผ่กลา